สามขั้นตอนในการทำหมัด sanguine art ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งคุณจะต้องตามหาลิเวทานจากนั้นก็ฆ่ามัน พอฆ่ามันเสร็จแล้วมันก็จะ drop หัวใจให้เราใช้เรือลากหัวใจกลับไปที่เกาะ พอเราลากหัวใจกลับมาที่เกาะแล้วเราก็จะปลดล็อกหัวใจลิเวทานจากนั้นก็ไปคุยกับไอตัวที่ปลดล็อกทำให้เราทำหมัด พอคุยเสร็จก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองคุณจะต้องไปตามหาวัสดุอุปกรณ์ตามนี้โดยหนึ่งคุณจะต้องหา Demon Witch โดยหาได้จากปีศาจที่เกาะโมเรีย โดยหาเป็นจำนวนยี่สิบชิ้นสอง Vampire Fang อ่านถูกปะวะ โดยจะต้องตามหาที่โลกสองที่เกาะซอมบี้จะมีตัวแวมไพร์ให้เราไปฆ่า โดยเราจะต้องหาจำนวนยี่สิบชิ้น ชิ้นที่สามนั่นคือ Dark Fragment หรือคริสตัลหนวดดำ โดยเราจะต้องตามหาที่เสกหนวดดำ โดยรอเป็นจำนวนสี่ชั่วโมงถึงจะหามันเจอ จากนั้นเราก็เสกหนวดดำแล้วก็ฆ่าหนวดดำ โดยหาเป็นจำนวนสองชิ้น ขั้นตอนที่สาม โดยขั้นตอนที่สามนี้คุณจะต้องมีเงินม่วง ห้าพัน แล้วก็เงินเขียวห้าล้าน โดยวิธีการฟาร์มนั่นก็คือการฆ่าเจ้าทะเลหรือฉลาม จะ drop ทั้งเงินม่วงและก็เงินเขียวได้ง่าย พอเงินครบแล้วคุณก็ไปซื้อได้เลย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 อย่าเลยไปซื้อ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สามขั้นตอนนี้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้น้องกรขอลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย